สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันแบบเอ่อถึงแก่นเลยนะครับ กับคอลัมน์แล้วก็วิดีโอที่เผ็ดร้อนมาก เปลวสีเงิน เขมร อาชญากรสงครามจากไทยโพสต์ คือเนื้อหามันว่าด้วยมุมมองต่อเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาช่วง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ภาษาเขาเนี่ยโอ้โห ดุดันมาก เป้าหมายเราวันนี้คืออยากจะสกัดความคิดหลักๆ ที่ผู้เขียนเขาเสนอเลย โดยเฉพาะที่เขาบอกว่ากัมพูชานี่แหละเริ่มก่อน แล้วก็เอ่อก่ออาชญากรสงครามด้วย
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเนื้อหานี้เป็นการวิเคราะห์สถานการณ์ความตึงเครียดชายแดนจากมุมมองฝั่งไทยที่เอ่อชัดเจนมากๆ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ฝั่งกัมพูชาค่อนข้างหนักเลยค่ะ โดยพุ่งเป้าไปที่เหตุการณ์ช่วงนั้นโดยเฉพาะเลย แล้วก็ชี้ไปที่ตัวผู้นำกัมพูชาตอนนั้นเลยนะคะ คือฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต
ครับ เอาละงั้นเรามาแกะประเด็นหลักกันเลยดีกว่า ไอ้ข้อกล่าวหาเรื่องอาชญากรสงครามเนี่ยหนักมากนะครับ ในคอลัมน์เขาชี้ไปที่การใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชา อันนี้ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มันคืออะไร แล้วทำไมผู้เขียนถึงเน้นจังว่ายิงใส่พื้นที่พลเรือน โรงพยาบาล โรงเรียนอะไรพวกนี้
อ๋อค่ะ ตัว บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะคะ มันเป็นระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง คือมีอานุภาพทำลายล้างค่อนข้างสูง ครอบคลุมพื้นที่เป็นวงกว้างเลยค่ะ สิ่งที่ผู้เขียนคอลัมน์นี้เขาเน้นมากๆ คือ การที่จรวดชนิดนี้เนี่ยถูกยิงเข้ามาพร้อมๆกัน หลายจุด แล้วก็เป็นพื้นที่พลเรือน ไม่ใช่แค่แบบลูกหลงจากการปะทะกันตามชายแดนธรรมดา
อือหือ
ผู้เขียนเขาตีความเลยนะคะว่า นี่คือการแสดงเจตนาที่จะโจมตีพลเรือน โจมตีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ ซึ่งมันไม่ใช่เป้าหมายทางทหารเลย
ครับ
การกระทำแบบนี้ล่ะค่ะ ตามมุมมองที่คอลัมน์นี้นำเสนอนะคะ ก็ถือว่าเข้าข่ายอาชญากรรมสงคราม เพราะการเป็นจงใจทำร้ายผู้บริสุทธิ์ แล้วการใช้ภาพความเสียหายที่เกิดกับโรงพยาบาล หรือโรงเรียนเนี่ย ก็ยิ่งตอกย้ำประเด็นนี้ให้เอ่อชัดเจนทางความรู้สึกมากขึ้นไปอีก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือผู้เขียนมองว่าลักษณะการโจมตีบวกกับการเลือกเป้าหมายเนี่ย มันบ่งชี้เจตนาชัดเจนเลย ไม่ใช่เรื่องผิดพลาด หรือผลพลอยได้จากรบปกติ
ถูกต้องค่ะ แล้วจากจุดยืนที่ว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่ม แล้วก็กระทำผิดก่อนเนี่ย ผู้เขียนก็เลยมองต่อไปอีกว่า การตอบโต้ของกองทัพไทย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ เอฟ สิบหก หรือปฏิบัติการภาคพื้นดินเนี่ย มันไม่ใช่แค่ป้องกันตัวธรรมดา แต่เป็นการสั่งสอนที่จำเป็น แล้วก็สมเหตุสมผลด้วย เป็นการกระทำที่แบบว่าสร้างความได้เปรียบให้ฝ่ายไทยอย่างชัดเจนเลยค่ะ
ซึ่งก็นำไปสู่สำนวนที่ผู้เขียนใช้ว่า ไทยกินสามต่อใช่ไหมครับ ฟังดูเป็นการอ้างความความบรรทานยุทธศาสตร์ที่เอ่อเด็ดขาดมากๆ ผู้เขียนเขาแจกแจงสามต่อนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ตามเนื้อหาในคอลัมน์เลยนะคะ สามต่อที่ว่าเนี่ยหนึ่งคือภาพลักษณ์ในเวทีโลก ผู้เขียนมองว่าเหตุการณ์นี้ทำให้โลกเห็นเลยว่าไทยเนี่ยเป็นฝ่ายถูกกระทำถูกรังแกก่อน มันก็เลยทำให้การตอบโต้ของไทยดูชอบธรรมไป
ครับ
สอง คือการชำระบัญชี คือการตอบโต้ของไทย ไม่ใช่แค่ป้องกันตัว แต่เป็นการเอาคืนอย่างสาสม แล้วก็แสดงแสนยานุภาพให้เห็น และ สาม คือการทำลายความน่าเชื่อถือค่ะ คือทำให้คำอธิบาย หรือข้ออ้างต่างๆ ของฝ่ายกัมพูชาเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ แบบว่าหมดความหมายไปเลย หรือไม่มีน้ำหนักในสายตาประชาคมโลก เพราะหลักฐานต่างๆ ที่ผู้เขียนอ้างเนี่ย มันชี้ว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่ม
อืม น่าสนใจนะครับ วิธีที่ผู้เขียนเชื่อมโยงปฏิบัติการทางทหารในสนามรบ เข้ากับผลกระทบทางการทูต ภาพลักษณ์ระหว่างประเทศ เป็นขั้นเป็นตอนเลยตามมุมมองของเขา
ใช่ค่ะ แล้วผู้เขียนก็ยังตอกย้ำประเด็นเรื่องมุมมองนานาชาติต่อไปอีกนะคะ โดยชี้ว่าแม้แต่จีนซึ่งก็ถือว่าเป็นพันธมิตรสำคัญของกัมพูชาเนี่ย ก็ยังออกแถลงการณ์ในลักษณะที่คอลัมน์นี้ตีความไปว่า เป็นการยอมรับไกลๆว่าเออกัมพูชาเป็นฝ่ายยิงใส่ไทยก่อนจริง ๆ ซึ่งการตีความแบบนี้มันก็ยิ่งเสริมความชอบธรรมให้การตอบโต้ของไทยในมุมของผู้เขียนเขาไปอีก
การตีความท่าที สัญญาทางการทูตระหว่างประเทศ เพื่อมาสนับสนุนมุมมองตัวเองด้วย
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ คือใช้การตีความปฏิกิริยาระหว่างประเทศ มาเป็นส่วนหนึ่งของข้อสนับสนุนหลักของเขาเลย
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นสรุปแก่นความคิดสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกคอลัมน์เปลวสีเงินวันนี้เนี่ย ก็คือเนื้อหานี้เสนอภาพชัดเจนมาก ว่าไทยถูกกัมพูชาโจมตีก่อน โดยมีเจตนาพุ่งเป้าไปที่พลเรือน ซึ่งผู้เขียนตีความว่าเป็นการก่ออาชญากรรมสงคราม ส่วนการตอบโต้ของไทยถูกมองว่าเป็นการป้องกันตัวที่ชอบธรรม แล้วก็นำมาซึ่งความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์เต็มที่ ทั้งหมดนี้ถ่ายทอดผ่านภาษาที่สะท้อนมุมมองชาตินิยม แล้วก็การวิจารณ์ที่เข้มข้นมากๆ
และประเด็นทิ้งท้ายที่เอ่อค่อนข้างท้าทายความคิดซึ่งปรากฏชัดเจนในบทความนี้นะคะ คือข้อเรียกร้องให้ไทยใช้ความได้เปรียบที่เกิดขึ้นนี้ให้ถึงที่สุดเลยค่ะ ผู้เขียนใช้คำว่า รุกสามทีต้องให้เขมรจนมุมคากระดาน เป็นการเสนอให้ใช้ท่าทีที่แข็งกร้าวต่อไปเลย โดยเชื่อมั่นว่านานาชาติเนี่ยเข้าใจแล้วก็ยอมรับการกระทำของไทยตามที่ผู้เขียนตีความไว้แล้ว ซึ่งก็เป็นจุดยืนที่ชัดเจน แล้วก็ส่งพลังตามแนวทางที่นำเสนอในคอลัมน์นี้นะคะ ชวนให้ขบคิดถึงนัยยะของท่าทีแบบนั้น ตามที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลนี้ต่อไปค่ะ